ก็ยอมแพ้ให้แล้วเดเซออกนอกหัวใจมาจนเขาได้เสือจริง อยู่ไปตามประสาเจ็บเก็บหัวใจที่ถูกทิ้งเป็นแค่ลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ใจมันซึ้งแล้วกับความอ่อนแอ ต้องถูกลอยแพ้จากคนที่ฝากชีวิต คิดบ่ตกปานตกนรกทั้งเป็นต้องเช็ดน้ำตา กระเด็นจนกว่าจะดีขึ้น มา มือ ค่ะ คิดบ่ตกปานตกนรกทั้งเป็นต้องเช็ดน้ำตา กระเด็นจนกว่าจะดีขึ้น มา
ไหนอารมณ์เนี่ยนี่
มื้อนี้มาถามว่า
นี่นะยังถึง แบบนี้ยังถึงม้วนเถียลองม่านบ่ถึง
เรื่องของเฮา ขอเริ่มใหม่ได้บ่ อย่าถามหาเถาะคำว่าฮัก ตอนนี้บ่อยากสิบอกกล่าวเว้าต่อ เว้ากลับไปหาคนที่เจ้าหาพอใส่ว่า
เหลือข่อยแล้วบานนี้
เขาดีก็จนได้หน
เหลือข่อยทีแล้วยังีม่วงข่อยเลย
จากกัน
คู่เอาแล้วเลย
บ่อยากสิตัวหัวใจ เจ้าของใจอ่อนให้เขามายอมก็จบไป ซะนั้น หนังสือเล่มเก่ากับคนเก่าบ่ต่างกัน ถึงบ่ต้องกลับไปอ่านก็ฮู้ว่าจบจั่งใด อย่าถามหาเถาะคำว่าฮัก ตอนนี้บ่อยากสิบอกกล่าวเว้า ต่อ เว้ากลับไปหาคนที่เจ้าหา
พอใจหลายพอใจหลาย
พอ ใส่ว่า
มีหมองแก้ว่าหน้าหาง
เขาดีก็จนได้หนีจากกัน
ว่าไม่ผมว่าผมมีหมองแก้เลย
เป๊ะเลยนะ
บ่อยากสิตัวหัวใจ เจ้าของใจอ่อนให้เขามายอมก็จบไป
ฮะ ตาม timing เลยนะ
ซะนั้น
ตาม timing ของอาจารย์ปรีชาเลย
หนังสือเล่มเก่ากับคน
ผมแม่นเรามาสิอัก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 อยู่เราสิพอใจเออ
เก่าบ่ต่างกัน
เป๊ะ
ถึงบ่
อืม
เลยเลย
ต้องกลับไปอ่านก็ฮู้ว่าจบจั่งใด
เออ
หนังสือเล่มเก่ากับคน
โอ้เขาก็ซ้อมในสองมื้อได้นี่
เก่าบ่ต่างกัน
เอาอาจารย์ต้องของเพลงไหนเนาะ
ถึงบ่ต้องกลับ
ของเจ้าเดือนหนึงแล้ว
เจ้าเดือนหนึงแล้ว
จนลูกขี่ลงไปจุมพรแล้ว
เอา อันนี้เอาไปเปรียบเทียบมันดีอาจารย์ต้องของเพลงไหนเนาะ
เออเพลงเพลงก็เลยได้ใกล้ได้ใกล้ได้ก่อนหมู่พุ่น
อืม
ใจมาจนเขาได้ซื่อว่าเป็นตัวจริง
ฟังมึงหน้าห่างมีหมองแก่บ่
ฟังฟัง
อยู่ไปตามประสาเจ็บเก็บหัวใจที่ถูกทิ้ง เป็นแค่ลูกผู้หญิงคน หนึ่ง ต้องถูกลอยแพจากคนที่ฝากชีวิต คิดบ่ตกปานตกนรก ทั้งเป็นต้องเช็ดน้ำตา กระเด็นจนกว่าจะดีขึ้น มา มื้อนี้มาถามว่า
สุดยอดสุดยอด
เรื่องของเฮา พอเริ่มใหม่ได้บ่ อย่าถามหาเถาะคำว่าฮัก ตอนนี้บ่อยากสิบอกกล่าวเว้าต่อ เฝ้ากลับไปหาคนที่เจ้าหาพ้อ ใส่ว่า เขาดีก็จนได้หนีจากกัน บ่อยากสิตัวหัวใจเจ้าของ ใจอ่อนให้เขามายองก็จบไปส่ำนั้น หนังสือเล่มเก่ากับคนเก่าบ่ต่างกัน ถึงบ่ต้องกลับไปอ่านก็ฮู้ว่าจบจั่งใด ก็ยอมแพ้ให้แล้วเด้เทกันไปก็ตั้งดน ควรสิฮักให้สมอยากได้ เขา เมื่อตั้งใจสิทิ่มปะบ่ควรมาหาคนเก่า อย่าเป็นหมาหลายเจ้ากินข้าวหลายหม่อง ใจมันซึ้งแล้วกับความอ่อนแอ ต้องถูกลอยแพจากคนที่ฝากชีวิต คิดบ่ตกปานตกนรก ทั้งเป็นต้องเช็ดน้ำตา กระเด็นจนกว่าจะดีขึ้นมา มื้อนี้มาถามว่า เรื่องของเฮา
สุดยอดเนาะ
พอเริ่มใหม่
ผ่านเนาะ
สุดยอด
ได
บริแกเลยเนาะ
้บ่
บ่
โอ้ยกินเพิ่งห้างพอเด้อ
อย่าถามหาเถาะคำว่า
มีอีกไหมว่า
มีไหมแล้วมีเพลงต่อไปครับ
ฮัก ตอนนี้บ่อยากสิบอกกล่าว
แค่นี้ผมก็พอใจแล้วผมมีความสุขในแค่นี้
เออ
เว้
โอ้ยโอเค
นอนรับเอา
า
โ
นอนรับเอา
ต่อ
อ้ย
มานั่น
สุดยอดเลย
เฝ้ากลับไปหา
ผมเลยเกลียดมานี่
คนที่เจ้า
สิบกว่ามือแล้ว
หา พ้อ
กับเพลงนี่
ใส่ว่า เขาดีก็จนได้หนีจากกัน บ่อยากสิตัวหัวใจ เจ้าของ ใจอ่อนให้เขามายองก็จบไปส่ำนั้น หนังสือเล่มเก่ากับคนเก่าบ่ต่างกัน ถึงบ่ต้องกลับไปอ่านก็ฮู้ว่าจบจั่งใด อย่าถามหาเถาะคำว่าฮัก ตอนนี้บ่อยากสิบอกกล่าวเว้า ต่อ เฝ้ากลับไปหาคนที่เจ้าหาพ้อ ใส่ว่าเขาดีก็จนได้หนีจากกัน บ่อยากสิตัวหัวใจ เจ้าของ ใจอ่อนให้เขามายองก็จบไปส่ำนั้น หนังสือเล่มเก่ากับคนเก่าบ่ต่างกัน ถึงบ่ต้องกลับไปอ่านก็ฮู้ว่าจบจั่งใด
ว้าวว้าว
หนังสือเล่มเก่ากับคนเก่าบ่ต่างกัน ถึงบ่ต้องกลับไปอ่าน ก็ฮู้ว่าจบจั่งใด
เยี่ยมผ่านครับผ่านครับ
โอเคครับโอเค
อ่า ได้ได้ได้ครบบทแล้ว แต่ว่าสิใส่ดนตรีสดให้คู่
ค่ะ
กลองสดของจริง ห้ามรักไกลนะงานนี้นะ
โอ้ย
ต้อง professional เลยนะ อ่า
สิลากไปใช
ความฟังความฟังฝากน้ำจานนะจานตานะ
้
เอาดีๆเลย
เสียงกลองสดกับกลองมันก็ต่างกันอยู่ตัว
เออ
โอเคครับโอเคครับผ่านครับ
ผ่านครับ
เพลงนี้มันมีความแบบว่าผสมผสานเนาะค่ะ จะออกแนวอินดี้แหน่ออกแนว
ออกยินดีออก
แม่
หลายๆแนวเนาะ
อ่ามันที่อิงไปทั้งแกมมี่นะครับเพลงนี้
ว่า
อาจารย์ปีชาเราบอกว่า สไตล์ไปแกมมี่เลยแล้วว่าออกไปทางนั้นเลยแล้วก็อีดีเขานำอยู่ว่าซั่น
มันสิคือตายเพลงหยังแล้ว
คือคือ
ก็คิดบ่ออก
ตอนคิดกันกับอาจารย์อาจารย์ตาแล้วว่าเพลงเราเขียนไปดีแห้งเห็นจังไหนสิหาคนร้องที่เหมาะสมก็ให้น้องให้ลูกให้หลานร้องไปแล้วว่าถึง แต่ว่า อาศัยคู่นี่แหละ
ค่ะ
นะคิดอะไรให้เป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับนี่บอกไปก่อนให้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีหยังปรึกษาผมได้ ก็ผมนึกแต่มีหยัง ให้ผมปรึกษานำแน่นะผู้มีประสบการณ์ด้านนี้ผมก็ยังเริ่มใหม่คือกันกับจันตานี่แหละ
เออ ครับ
หุ่นส่วนผมได้นี่เฮ็ดหุ่นส่วนทางดนตรีกันเฮาเฮาซื้อกันด้วยใจอยู่นำกันด้วยใจ
โอ้
ครับอ่ามื้อนี้สิเว้าเรื่อง
อ่า
เรื่องการทำเพลงเนาะ
อ่านี่ล่ะ
เอ่อทำเพลงนี่คือมีมีค่าร้องทุกคน
เออเออเออ เออเออ
แต่ตามความสามารถ
อืมอืมอืม อืม
ที่ที่ให้คู่ห้าพันก็คือคุณภาพ
อืมอืม
น้องได้ สามพัน ก็ก็บ่ต้องเสียใจ
อืม อืม
แต่ว่าเดทของมันคือ สามพันปกติเพราะว่าขายของบ่ใหญ่
อืม
ก็เฮ็ด
เออเออ
เฮ็ดให้บัดนี้ เรื่องในอนาคตเกิดมันมียอดวิวหลักล้านนั่นคือมีชื่อเสียงแล้ว
อืม
ก็จะมีงานเข้า ถ้ามีงานเข้า
เออ
สมมุติว่า
เออเออ
ทางค่ายคือได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
คนร้องคือได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ตัวนี้ยุติธรรมบ่
ค่ะ
อืม
ผมเป็นคนลงทุนนะ
ค่ะ
แต่ผมเอาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าดีละ
ส่วนหมื่นหนึ่งคือ สามพัน ต้องต้องยอดวิวเป็นล้านได้จังสิจังสิได้สมมุติมัน สามหมื่น ทางนี้ก็สิได้อยู่ประมาณตามตามตามเรทนั่นละ นี่บอกให้เขาให้ทุกคน อันนี้มันสิกลับกันช่อง YouTube ทางค่ายสิได้เจ็ดสิบ นักร้องสิได้อยู่สามสิบ บาดนี้เรท YouTube เฮายังพอถึงเพิ่งได้สามร้อยสองคน เป้ามันคือมึบ หนึ่งพัน คน คือจังสิไม่ได้หลายคุณครูได้ได้หลายยัง
ยังค่ะของหนูก็ยัง
หนังสือยังบ่มีมาเลยมา
ยังอยู่
นั่นน่ะปัญหามันก็ตัวนั้นน่ะ แต่ว่าแต่ว่าขอให้มันได้หลักล้านขึ้นแต่สิบล้านคือค่าตัวมันก็จะมากกว่า สามหมื่น สิบล้านนี่นะครับมากมากกว่า สามหมื่น ถ้าอยู่ล้านหนึ่ง สามารถเด็กหนึ่งล้านไอ้หนึ่งไอ้สามหมื่นได้ ค่าตัวเวลาไปออกงาน บาดนี้ถ้าออกงานคือต้องแจ้งสังกัด บอกว่า
หมายถึงออกงานแบบใดคะ
เขาเขาจ้างร้องอ่ะ
หมายถึงในนามของในนามของค่ายหรือว่า
ของขายเขาของเพลงนี่แหละคือมาคู่จะรับงานเองแม่นบ่ก็ต้องแจ้งค่ายแม่นบ่ล่ะต้องแจ้งว่ามีงานด้วยค่ะ
เดี๋ยวหมายถึงเพลงสำหรับเพลงนี้หรือว่าจั่งใดคะ
งาน เพลงที่เขาเฮ็ดออกมาเนี่ยนะเพราะมันดังที่ชาติเป็นล้านขึ้นไปแล้วแม่นบ่ล่ะเป็นสิบล้านนี่ค่าตัวมันก็อยู่เดี๋ยวถึง
สม
สามหมื่นแน่นอนอาจารย์เนาะ
สมมุติว่าดังว่าซั่นเนาะสมมุติว่าเว้าเผื่อไว้
สมมุติว่าดัง นี่บอกเพื่อไปซื่อๆถ้าบ่ถึงล้านบ่เป็นหยังเอาไปร้องเลยเพลงไม่เป็นไร
อืม
ทางค่ายมอบเพลงให้ทุกคนเอาไปร้องถ้ามาหากินได้ แต่ว่าผลประโยชน์มันก็อยู่ที่ ล้านขึ้นไปมันมีงานได้ คนแสดงว่าเพลงเขามันดัง มีคนนิยมชมชอบ ถ้าสิบล้านขึ้นมันก็อาจจะบวกเป็นถึงสามหกหมื่นขึ้นไป ถ้าคือสองสามร้อยล้านวิวเลยนะเขาเรียกกันเป็นแสนนะ ต้องบอกให้เข้าใจ
ค่ะ
แต่ คือถ้าบ่ถึงล้าน ถ้าขายที่บุคิดยังทั้งสิ้น เอาไปลองเลยเพลง แต่เนาะยุติธรรมเนาะ
ใน ในกรณีแบบนี้คือ
ตอนนี้ทำให้ซื่อๆแล้ว
อ่า ค่ะเข้าใจค่ะ
เฉพาะเพลงนี้
ก็ใครๆก็ลองแค่นั้น
หมายถึงว่าเฉพาะเพลงนี้
แม่น
แบบว่าเราจะเอาไปร้องในงานอื่นอิหยังประมาณนี้
เอาไปลองได้แต่ว่าคือพูดถึงมาทำมันดังเนี่ยคือสิบล้านเป็นเป็นสิบล้านวิวเนี่ยนะมันก็ที่มีงานงานจ้างแม่นบ่ล่ะปกติทำล้านนึงยังจะบ่ยังพออยากจ้างกันมาได้ได้ก็มีแน่ป้าไป ถ้าเกินล้านขึ้นไป ก็
หมายถึงจ้างแบบว่าผ่าน ผ่านทาง
ผ่านทั้งผมหรือที่คู่รับงานเอง
ถ้าพูดจั่งใดน้อ
งานคอนเสิร์ตอ่ะงานคอนเสิร์ตที่เขาเด่นกันนะ
ถ้าส เออถ้าสมมุติ
ก็คืออันนี้มันบ่ มันบ่ได้มีสัญญาแบบว่าเป็นนักร้องในค่าย
แม้นผมบริเหตุสัญญาเพราะว่าเพลงมันจะสีดังบ่ดัง
ค่ะ
เฉพาะเพลงนี้เฉพาะเพลงอย่าถามหาเถาะคำว่าฮักนี่
แมน แมนครับ
ค่ะ
ถ้ามันถ้ามันได้หนึ่งล้านวิวขึ้นไปแม่นบ่
ขึ้นไปแล้วมีงาน
หนึ่งล้านวิวขึ้นไปเกิดมีงานก็คือว่าภาพวิวรับก็ให้แจ้งแหน่จังซั่นแม่นบ่
มีงาน อย่างเงี้ยเพื่อเอามาลงทุนต่อไป
บัดนี้ เอ่อเข้าใจไหมว่า
อ่า
ทั้งทั้งในห้างก็จะขอ
เพราะว่าอีกหกเดือนก็จะถ้าเพลงให้อีก
อ่าทั้งในห้างก็จะขอเจ็ด
ทั้งทั้งที่เกิดบ่ดังนะสมมติว่ามันบ่ดังเพลงนี่แต่ผมก็
อ่า
ค่ะ
ต้องทำอีกคือกันออกมาอีก
แต่
เพื่อเพลงที่สองออกมาซิงเกิลที่สองออกมา
ถ้า
นี่คือความตั้งใจของผม
อันนี้เพลงหมายความ
ค่ะ
ตักตาตักคู่ว่าเออสร้างเฮ็ดแล้วแต่บ่เป็นหยัง
ว่าถ้า
ของหนูใน ในกรณีความคิดของหนูก็คือ คือหนูเป็นอิสระเนาะค่ะ
แม่นครับ
คือหนูสามารถไปได้ทุกสังกัด ถ้าสมมุติว่า
แม่น
เขาเอิ้นไปร้องไปหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
ได้ไปโชว์ตัวไปลองเพลงเพลงเอาไปลองได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้ายอดวิวมันเป็นสิบล้านขึ้นแจกสังกัดเนี่ยเพื่อ
ค่ะ
ผลประโยชน์มีบริเรียกร้องได้เพราะว่า ม้วนช่วงนี้ปล่อยหายแล้วถามสิบล้านคือแสดงว่ามันแน่นอนอ่ะเกินล้านขึ้นไปพูดถึงว่าเกินล้านขึ้นมีงานแล้ว
ค่ะ
แจ้งสังกัดเนี่ยเพื่อเอาเงินตัวนั้นมาบริหารจัดการ มันก็มันเป็นสิทธิ์ของผมอยู่ได้มันก็เป็นสิทธิ์คนจะได้เพราะว่าเพลงผมก็ซื้อมายังไงซื้อมา
ถ้าถ้าถ้าเขาจะถ้าเขาจะฮ้องเพลงนี้วันซะ
แมน
ถ้าเขาจะฮ้องเพลงนี้ถ้ามันเกินหนึ่งล้านขึ้นไปถ้าจะฮ้องเพลง
สมมุติว่าเพลงนี้ดังว่า
อย่า
เพลงสมมติ
เอออย่า
ซั่นซะ
ว่ามันดังครับบ่ดังบ่เป็นหยัง
อย่าไปถามหาต่อคำว่าฮักนี่คือแจ้งในห้าง
เออบ่ดังคือเฮ็ดให้ให้ฟรีๆ
อ่าตัวนี้ในห้าง
เกินที่หมานาทียัง
ในห้างขอสามสิบเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ยังยังยังเดี๋ยวสิสิ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเข้าใจครับ
งานสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการค้าลอง
เข้าใจแต่ถ้าถ้าถ้าเพลงอื่นต้องไม่เกี่ยว
มันกลับกัน บ้านนี้ ในยูทูบ เกิดมันมันคิดเงินได้ป่ะผมก็ต้องให้คู่สามสิบเปอร์เซ็นต์คือกันนะ
อ่าครับเข้าใจ
มันก็กลับกันไป
ครับเข้าใจ
เพราะว่าผมลงทุนไฟไฟนี่ผมก็ระวังใน YouTube แต่ว่ายากคิดยากอยู่
อืม
ขนาดลักหลานนี่มันได้
อืม
ต้องทำกูผมต้องเคยเห็นนะ
ครับ
แล้วหูก็เข้าใจเลยว่า ผมนี่เป็นคนเฮ็ดเพลงตั้งใจว่าอยากให้มันประสบความสำเร็จ ถ้ามันดังขึ้นมา
เฮาสัญญาใจว่ากันโลดในห้างสัญญาใจบ่เป็นหยังเข้าใจผมเข้าใจที่เว้าแล้วหมายความว่าถ้าเพลงถ้าเพลงนี้ถ้ามันเกินหนึ่งล้านขึ้นไปเนี่ยมีงานมีหยังก็
มันจะมี แม่นครับ ผม งาน แปดหมื่น
ซอยทั้งในห้างแน่
อืมถ้ามัน
เพื่อ
สามสิบ
ถ้า
เพื่อ
เปอร์เซ็นต์
ถ้ามันดัง
เออทำมันดังเพื่อ
เออ
เออ
ทำเพลงต่อๆไปเพราะว่าเฮาเฮามันไม่เฮ็ดเพลงเดียวก็จบเลย
ถ้าถ้าจะร้องเพลงนี้แต่ถ้าร้อง ถ้าไม่ร้องเพลงนี้ก็โอเคไม่ได้ว่ากันเนาะ
เออครับ
หมายความว่าถึงเวทีไม่เตือนเขาว่าห้องเพลงนี้แน่มันก็จะเป็นตอนในห้องแหละสมมติว่าเขาขอไปห้อง
ถ้าเพลงมันติดชาติคือจำเป็นต้องร้องอยู่แล้วเพราะว่า
แมน
เอาซื้อเข้ามาเด้อดิ
ครับเข้าใจเข้าใจ
บางคนสิปฏิเสธว่าบ่ได้ร้องบ่ได้ร้องมันเป็นไปบ่ได้นั่นบ่ล่ะ
อ่าสมมติว่ามันมีงานมีการแต่ทั้งทั้งทั้งนี่ก็ยินดี
แต่ว่าตัวนั้น แต่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่ขอแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเข้าใจเข้าใจครับ
เออแค่นั้นเอง
หมายความว่าถ้ามีงานมีการก็
แต่มันเกิดได้ครู
ในในห้างรับมากก็ยินดี
แต่มันสิบล้านคือไปมันเกิดตัวได้ งานมันสิหล่นแล้วมันเป็นเป็น
หมายความว่า
เป็นเดือนเดือนเลยนะถามมันมีงานแต่ว่าเขาเปิดเสรีให้เราลองได้งานนี่ต่อเลยบัดนี้
อืม
ปัญหาของครูคือ อ่าเวลาสอนหนังสืออาจจะได้เสาร์อาทิตย์
ครับ ครับมันบ่ได้เต็มที่หรอกเพราะว่าเออ
อ่าอะไรอาทิตย์ก็คิดกันอยู่ได้ก็เปิ้นเนี่ย
นี่ก็จะว่าบ่เฮ็ดเซ็นสัญญากับไส
มันมันก็ยากเลยแต่ว่า
ครับ
เขาหาคนลองบ่ได้จริงๆให้น้องแยกเลือกน้องว่าน้องเสียงบ่ถึงต้องขอโทษได้หลายแต่ว่า รับผิดชอบเองนั่นน่ะแต่ว่า อาจารย์ที่เฮ็ดเพลงให้ใหม่ให้อยู่
อืมใช่
เพราะบางอย่างเฮาก็ขายเฮาหมดเกิดก็จะเป็นก็ต้องผลักดันขายเอา เข้าใจผู้เฮ็ดทำงานคือกันนะผมก็เสียสละ
อืม
รอบนี้ผมเบิดไปแปดหมื่นกว่าในการทำเพลงทั้งเบิดเลย
ใจมักเนาะ
ยังยังยังบ่คิดหยัง
ใจมักใจ
นี่ลงไปซื่อๆนี่นี่ บางคนอาจจะบ่เห็นว่าเอ๊ะหมูคือได้ สามพัน มันก็สิเบิด แปดหมื่น ก็รวมทั้งเบิด ค่าดนตรีอาจารย์ตาค่าห้องบันทึกเสียง ทุกอย่างเลยผมเป็นคน
ใจ
ดูแล เพิ่นก็เป็นหุ้นส่วนทางดนตรี ที่เฮ็ดนำกัน ถ้ามันมีหยังเกิดขึ้นคือมีชื่อเสียงโด่งดังก็ร่วมงานเพิ่นดนตรีก็คือเป็นคนคุณเป็นคนทำก็เอาพวกคนไปเรียน มันก็ต้องไปหารอีกทีนึง ตัวนี้ผมเอาอยู่ที่ท่านสุดนะ
อืม
ค่ะ
ผมนี่ว่ามันมาตรฐานอยู่
เข้าใจ ครับเข้าใจดีแล้วล่ะ
แต่เวลา YouTube นี่ต้องขอให้มันทำให้มันผ่านก่อนหาคนมัน ถึงพันยิ่งขึ้นไปเราจะมีหนังสือครูสัญญามาของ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 ทาง YouTube ที่ต่อมาเองหรอกหมู่ที่เป็นสำเร็จแล้วคือจันเถิง ของจันเถิงของเอเย่นนี่ซุมหมู่กันจันเถิงนี่เป็นหลานผมได้ เห็นมันเห็นมันได้กูแต่จะได้ที่กันด้วยวะ อ่ะเท่านี้ก็นะตัวนี้จบแล้วนะตัวนี้นะเข้าใจแล้วมันจะยาวเกิน มันจะเกินสิบห้านาที
เข้าใจ
อันนี้บันทึกไว้